ครับสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเกม Minecraft 0.14.3 นะครับ มาดู skin เลยครับ มันก็เปิดล็อกให้แค่อเล็ก สตีฟ แล้วก็ไอเนี่ย ไอคนในเนี่ย อะไรไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็เม้นมาบอกด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้นี่เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ในไอ้พวก skin pack นี่นะครับ เนี่ย มันจะปลดล็อกแค่นี้ครับ มันก็จะปลดล็อกตัวไหนอีก ผมก็ยังหาไม่เจอนะครับ เนี่ยปลดล็อกตัวนี้ด้วยครับ เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็อเล็กเรืองแสงอันนี้ ไอ้สตีฟอเมริกันนะครับ อันนี้ซอมบี้กับโกเลมนะครับ ที่มันปลดล็อกให้ skeleton ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ไอ้นี่ก็ปลดล็อกให้แค่นี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้แหละครับ ที่มันปลดล็อกให้ถ้าเป็นตัวเกม 0 จุด farmer ชาวนานะครับ0จุดเอ้ย 1.0.0.7 หรือว่า 1.0.0 ก็ปลดล็อกให้ทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ